สวัสดีค่ะดีดี้สามพรานนะคะ ตอนนี้กำลังจะ on the way ไปเรียนทำโพรไบโอติกนะคะโพรไบโอติกนะคะก็คือจุลินทรีย์ตัวดีนะคะ นั่นเองนะทุกคนค่ะสงสัยไหมว่าเรามีจุลินทรีย์ตัวดีได้อย่างไรนะ เรามีจุลินทรีย์ตัวดีได้จากการที่เราคลอดออกมาจากช่องท้องของคุณแม่นะ ช่องท้องหรือว่าช่องคลอดนั่นเองนะคะ จะมีจุลินทรีย์ตัวดีติดตัวเรามาตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ การที่เราใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารแปรรูป หรือทานยาปฏิชีวนะพวกนี้นะคะ พวกนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เชื้อ จุลินทรีย์ตัวดีของเราถดถอยลดน้อยลงนะคะ นี่เลยเป็นอีกหนึ่งทางที่คนที่รักสุขภาพควรที่จะใส่ใจเรื่องพวกนี้นะ เพราะสภาวะความเครียดอะไรหลาย ๆ อย่างในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นด้านทุกคนไม่ต้องพูดว่ามันเรื่องอะไรบ้าง เอาเป็นว่าภาวะความเครียดนะคะทำให้บ่อเกิดของโรคด้วยนะคะ เรื่องปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ ฉะนั้นโปรไบโอติกคือเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้ร่างกายปรับสมดุลนะคะ และก็ดูสุขภาพ ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปเรียนนะคะ และเดี๋ยวจะเก็บสูตรมาฝากแบบละเอียดยิบนะคะ ไปละค่ะ ฝากติดตามด้วยนะ